สำหรับการเพาะเห็ดในถุงพลาสติกโดยใช้ฟางข้าวหมัก เป็นสิ่งที่เราจะต้องรณรงค์ส่งเสริมให้เกษตรกรนำฟางข้าวซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการทำนา ซึ่งปัจจุบันนี้เกษตรกรจะมีการเผาฟางในนาข้าว ซึ่งก่อให้เกิดมลพิษ ต่อสิ่งแวดล้อม ให้นำฟางข้าวที่จะต้องเผามาเป็นวัสดุในการเพาะเห็ดในถุงพลาสติก การใช้ฟางข้าวเป็นวัสดุในการเพาะเห็ดในถุงพลาสติกจะสามารถเพาะเห็ดในถุงพลาสติกได้ 4 ชนิดคือเห็ดนางรม เห็ดนางฟ้า เห็ดเป๋าฮื้อ เห็ดนางนวลสำหรับกรรมวิธีในการทำฟางข้าวหมัก จะใช้ระยะเวลาในการเตรียมฟางข้าวหมักทั้งหมด 9 วัน ซึ่งแต่ละวันจะมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้คือในวันที่ 1 เราจะต้องนำฟางแห้งจำนวน 100 กิโลกรัมมาทำการสับ จะสับด้วยมือสับด้วยเครื่อง ให้มีความยาวเป็นท่อนๆ ท่อนละ 2-4 นิ้ว ส่วนที่ 2 ที่จะต้องเตรียมก็คือเราจะต้องนำยูเรีย 1 กิโลกรัมรวมผสมคลุกเคล้ากับปูนขาวจำนวนครึ่งกิโลกรัม ส่วนที่ 3 ก็คือน้ำสะอาด ในวันที่ 1 เราจะนำฟางแห้งที่เราสับกองเป็นชั้นๆ ชั้นที่ 1 สูงประมาณ 15 เซนติเมตรหรือ 1 คืบ หลังจากที่กองฟางเป็นชั้นแล้วก็ฟางเราจะกองเป็นวงกลม หลังจากที่เรากองฟางเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำปูนขาวที่ผสมกับยูเรียโรยบางๆ หลังจากนั้นก็จะกองเป็นชั้นๆขึ้นมาเป็นรูปกรวยคว่ำขณะเดียวกันก็จะทำการรดน้ำเพื่อความเพิ่มความชุ่มชื้น เมื่อได้กองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำพลาสติกใสมาคลุมเพื่อรักษาความชื้น ทำการหมัก ในการหมัก เราจะทำการหมักอยู่ 2 วันก็คือวันที่ 1 กับวันที่ 2 พอถึงวันที่ 3 เราจะทำการกลับกองฟางหมัก จากบนลงล่าง จากนอกเข้าในแล้วกองเป็นรูปกรวยคว่ำเหมือนเดิม วันที่ 4 เราจะทำการหมักฟางวันที่ 5 จะทำการหมักฟางวันที่ 6 เราจะทำการกลับกองฟางหมัก ในวันนี้เราจะต้องนำดีเกลือจำนวน 2 ขีดผสมกับน้ำเปล่าจำนวน 1 ลิตร ขณะที่ทำการกลับกองฟางเราจะทำการลดน้ำ ผสมกับยูเรีย จนกระทั่งกลับกองฟางจนแล้วเสร็จในวันที่ 7 เราจะทำการหมักในวันที่ 8 เราก็จะทำการหมัก จนกระทั่งถึงวันที่ 9 เราจะสังเกตว่าฟางหมักที่ได้ มีความเหมาะสมสำหรับการเพาะเห็ดแล้วหรือยังโดยการหยิบฟางหมักขึ้นมาดมดูถ้ามีกลิ่นหอม และก็ไม่มีกลิ่นแอมโมเนียก็ถือว่าสามารถใช้ได้แต่ถ้ามีกลิ่นแอมโมเนียเราอาจจะต้องคลี่กระจายฟางเพื่อ ให้กลิ่นแอมโมเนียเนี่ยหมดไปเพราะ แอมโมเนียเนี่ยจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของเห็ด เมื่อฟางหมักมีกลิ่นหอมความชื้นได้เราจะผสมรำจำนวน 6 กิโลกรัมคลุกเคล้าให้ทั่ว หลังจากนั้นก็ ฟางหมักก็จะเตรียม ก็จะพร้อมสำหรับการที่จะอัดบรรจุถุง เพาะเห็ดโดยใช้เครื่องหรือว่าใช้มือต่อไป การบรรจุอัด ฟางข้าวหมักสำหรับการเพาะเห็ดลงในถุงพลาสติกเราจะมีวิธีการทำอยู่2อย่างก็คือ 1 ใช้มืออัด ซึ่งทำงานมีข้อจำกัดก็คือทำงานได้ช้า มีความเหนื่อยล้าในการทำงาน 2 ก็คือใช้เครื่องอัดฟางข้าวหมักสำหรับการเพาะเห็ดในถุงพลาสติกซึ่งพัฒนาโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เครื่องอัดฟางข้าวหมักสำหรับการเพาะเห็ดในถุงพลาสติกจะมีส่วนประกอบดังนี้คือ 1 ชุดโครงเครื่อง ชุดโครงเครื่องจะทำจากเหล็กฉากขนาด นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่ง คูณ1หุน เพื่อใช้เป็นฐานติดตั้งส่วนประกอบทั้งหมดของเครื่อง ชุดกระบอกอัด ทำจากเหล็กแผ่นขนาดความหนา5/64 นิ้วม้วนขึ้นรูปเป็นทรงกระบอกขนาด4นิ้วคูณ14 นิ้วจำนวน2กระบอกติดตั้งอยู่บนโครงเครื่อง ใช้เป็นกระบอกอัดบรรจุฟาง ชุดกระบอกอัดประกอบด้วย คานส่งกำลังอัดทำจากเหล็กเพลาขาวขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1นิ้ว และ6หุนประกอบกันเป็นคานโยกส่งกำลังอัด หัวอัด ทำจากเหล็กแผ่นขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง4นิ้วหนา1หุนใช้อัดฟางในกระบอกอัดให้แน่นตามความต้องการฝาปิดทำจากเหล็กแผ่นขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง5นิ้ว หนา1หุน มีด้ามจับ ใช้ในการปิดเปิดขณะทำงาน การใช้งานเครื่องอัดฟางข้าวหมักสำหรับการเพาะเห็ดในถุงพลาสติก มีขั้นตอนดังนี้คือ บรรจุฟางหมักลงในกระบอกอัด ปิดฝากระบอกอัด อัดโดยใช้เท้าเหยียบ ปิดฝากระบอกอัด สวมถุงพลาสติก อัดฟางใส่ถุง เข้าคอขวดพลาสติก และรัดคอขวดด้วยยางวง ความสามารถในการทำงานของเครื่องอัดฟางข้าวหมักสำหรับการเพาะเห็ดในถุงพลาสติก ใน1เครื่องจะมี2ชุดกระบอกอัด สามารถอัดฟางหมักได้2ถุงต่อ1นาทีต่อ1คน หรือ 120 ถุงต่อชั่วโมงต่อ1คน ฟางอัดที่ได้มีความหนาแน่น 0.549 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร และแรงงานที่ใช้ในการเหยียบอัด 17 กิโลกรัมแรง ตัวเครื่องมีน้ำหนัก 46 กิโลกรัม การบำรุงรักษาเครื่องอัดฟางข้าวหมักสำหรับการเพาะเห็ดในถุงพลาสติก หลังจากที่เราปฏิบัติงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการล้างทำความสะอาด และใช้น้ำมันหล่อลื่น หยดบริเวณจุดหมุนต่างๆ เพื่อให้จุดหมุนต่างๆ มีความคล่องตัวในการทำงาน ข้อควรระวังในการใช้งาน เครื่องอัดฟางข้าวหมักสำหรับในการเพาะเห็ดในถุงพลาสติก จะใช้ถุงพลาสติกขนาด 7x12 นิ้วเท่านั้น